กระบวนการเชื่อมต่อของจิตใต้สำนึก เพื่อที่จะกระตุ้นการทำงานของความเป็นสุดยอดมนุษย์ในตัวเรา ซึ่งนั่นหมายถึงการโปรแกรมจิตในระบบพิเศษ ที่เราเรียกว่า Warp Experience ประสบการณ์ของการขยายการรับรู้ของสติสัมปชัญญะ หรือการเจริญวิปัสสนาในโลกยุคใหม่ นั่นคือการมีสติอยู่กับลมหายใจ ความรู้สึกสงบ เบิกบาน ปล่อยวาง อารมณ์และความรับรู้ทั้งหมด มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ การมีสติอยู่กับลมหายใจ คือการสั่นสะเทือนอานุภาพของพระเจ้าอานุภาพของฮิกบทสอนที่กำลังสั่นสะเทือนอยู่ในระดับของชีวิต ผ่านการเชื่อมต่อในระดับ The Universe ซึ่งนั่นหมายถึงการสั่นสะเทือนอานุภาพของ จิตเหนือสำนึก Super Consciousness หรือ Supernatural มนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่กำลังค้นพบ ประสบการณ์ ของพลังงานอันล้ำลึก ที่เกิดขึ้นจากการ จัดเรียงระบบของคลื่นความถี่ใหม่ ใช้คลื่นความถี่ที่เต็มไปด้วยอานุภาพของ Gamma Wave ซึ่งมีความถี่ในการ สร้างความสมดุล ระหว่างสมองกับ จิตใต้สำนึก และในขณะเดียวกัน เราลองรู้สึก ถึงความผ่อนพักตระหนักรู้ รู้สึกถึงหัวใจที่ทรงพลัง รู้สึกกับจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความกระปรี้กระเปร่ากระตือรือร้น หรือความมีชีวิตชีวา ชีวิตที่เกิดขึ้นจากการตื่นรู้จากความหลับไหล ชีวิตที่รู้ว่าการตื่นเป็นธรรมชาติ เป็นวิถีทาง ที่เกิดขึ้นจากการ ปลุกตัวเอง จากการมี passion หรือความปรารถนาแรงกล้า ที่จะออกจาก ข้อจำกัด ออกจาก ความคิด หรือความรู้สึก ที่ทำให้เราหลงระเริงหรือติดกับอยู่กับ โลกวัตถุ เอาชนะ ความหิวความโหยหาในแบบของอารมณ์ และรู้สึก ถึงความ แข็งแกร่ง แต่ทว่าอ่อนโยน ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ อันล้ำลึกและสว่างไสว ประสบการณ์นี้ จะทำให้พวกเราทุกคน ได้ reset ตัวเองใหม่ เหมือนกับโลกที่กำลัง reset ตัวเองเพื่อเข้าสู่ ระบบใหม่ ในจักรวาลหรือว่ากาแล็กซี่แห่งนี้ มนุษย์ ทุกคน มีหน้าที่ที่จะ reset ตัวเองเพื่อเข้าถึงการตื่นรู้ของชีวิตอย่างแท้จริง การตื่นรู้ที่ทำให้เราเป็นอิสระจากความคิด การตื่นรู้ที่ทำให้เรารู้เท่าทันอารมณ์และความรู้สึก การตื่นรู้ ที่ทำให้เราเป็นนายของ โชคชะตา การตื่นรู้ที่ทำให้เราสามารถ สามารถ อยู่เหนือการครอบงำ การตื่นรู้ที่ทำให้สติสัมปชัญญะของเรา มีพลังอำนาจอันลึกซึ้ง กระบวนการแห่งการวาร์ปโค้ชที่เรากำลังเชื่อมต่อด้วยกัน โปรแกรมจิต โดยทำสมาธิในขณะนี้ คือการมีสติ อยู่กับลมหายใจ และความรู้สึกที่ลึกซึ้งนี้ จะเชื่อมโยงพลังอำนาจ ของความรู้สึกตัวของชีวิต ที่อยู่เหนือสสาร อยู่เหนือ ความเป็นวัตถุ หรืออยู่เหนือความเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยเนื้อหนัง หรือเลือดเนื้อ เข้าไปสู่ชีวิตที่เป็นธรรมชาติในระดับของ being ในระดับของสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ ที่เราทุกคน ต่างเรียนรู้ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ เราคือจิตวิญญาณ ที่กำลังเรียนรู้ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ และมันคือภารกิจแห่งการสั่นสะเทือนอานุภาพของพระเจ้าในตัวเรา เรียนรู้ที่จะปลดล็อกตัวเองออกจากความขัดเขลา เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตด้วยความรัก และสติปัญญาอันลึกซึ้ง และนี่คือช่วงเวลาสำคัญแห่งจิตวิญญาณ ที่เราจะค้นพบ ชีวิต ที่แท้จริงและงดงามของเราทุกคน กระบวนการของการวาร์ปโค้ดเป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัม ที่ทำให้พวกเราทุกคน ได้ค้นพบแก่นแท้ หรือได้ค้นพบสุดยอดความเป็นมนุษย์ในตัวเองที่เรียกว่า supernatural และนี่คือกระบวนการของการวาร์ปโค้ด